สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ กับคุณครูบิวตี้ ในกิจกรรมที่ 1.2 เรื่องดินในท้องถิ่น มีลักษณะและมีคุณสมบัติอย่างไร กับการทดลองที่มีชื่อว่า การอุ้มน้ำของดินค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะ เรามาพบกับอุปกรณ์วิธีการทดลองกันก่อนค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เรานำขวดน้ำ3ขวดนะคะ ที่มีขนาดเท่ากัน หรือเราจะใช้ขวดน้ำอัดลมก็ได้นะคะ หรือขวดน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราขั้นตอนที่2นะคะ เรานำไม้บรรทัดค่ะ มาวัดนะคะ ต่อไปเป็นการวัดนะคะ วัดมาให้ มีขนาด9เซนติเมตรด้วยกันนะคะ แล้วเราก็นำปากกาเมจิกค่ะ มาขีดตรงนี้นะคะ พอขีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำคัตเตอร์ค่ะ หรือ กรรไกรก็ได้นะคะสำหรับการตัดขวดค่ะ ตัดไปเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาเจาะรูค่ะ เจาะรูฝาขวดน้ำนะคะ
ก่อนที่เราจะเจาะรูนะคะ เราก็นำปากกาเมจิกนะคะ หรือปากกา มา วงกลมค่ะ ให้ได้5วงด้วยกันนะคะ วาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเจาะรูฝาขวดเราทำการเจาะรูโดย คัตเตอร์นะคะสำหรับการเจาะรูนี้ เด็กๆมันก็จะเป็นอันตรายกับเด็กๆนะคะ คุณครูแนะนำให้ผู้ปกครองเป็นคนทำให้นะคะ พอเจาะเสร็จแล้วเราก็ได้รูแบบนี้นะคะ รู5รูที่เท่าๆกันนะคะ ให้ได้3ฝาด้วยกันนะคะ3ชุดการทดลองค่ะ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ต่อไปนะคะ เรานำแก้วน้ำพลาสติกค่ะ มา3แก้วด้วยกันนะคะ ที่มีขนาดเท่ากันค่ะ แล้วนำไม้บรรทัดนะคะ มาวัดจากส่วนล่างค่ะ ขึ้นมาส่วนบนนะคะ ให้ได้5เซนติเมตรด้วยกันค่ะ วัดเสร็จแล้วนะคะ เรานำปากกาเมจิกค่ะ มาขีดตรงที่เราวัดเลยนะคะ ขีดให้เป็นเส้นตรงค่ะ พอวัดให้มีขนาดเท่าๆกันแล้วนะคะ3แก้วด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆสำหรับการเตรียมชุดการทดลอง การอุ้มน้ำของดิน ที่คุณครูบิวตี้พาเตรียมไปเมื่อกี้ ก็มี 1 ช้อน 2. ชุดการทดลอง 3 ชุดด้วยกัน 3. ดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย และ 4. แก้วน้ำพลาสติก เด็กๆเตรียมกันหรือยังคะ ถ้าเตรียมกันแล้ว เราไปพบกับการทดลองกันเลยค่ะ ไปไปไป